สวัสดีครับ ยามเย็นครับตอนนี้ประมาณห้าโมงแล้วนะครับอ่าวันนี้ครับแนวทางหวยฮานอยครับ งวดวันที่เจ็ดทับสิบทับหกสามครับอ่าทีเด็ดสุดๆครับ หน่อยเดียวครับวันนี้ให้หน่อยเดียวเพราะว่า มันเย็นแล้ว VIP ครับอ่าเก้าครับเก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปดและเก้าเก้าครับ แปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ดและแปดเก้า ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปดและศูนย์เก้าวิ่งครับ เก้ากับแปดครับอ่า ทีเด็ดสุดๆครับแปด เก้า แปด เจ็ดครับอ่ามาแน่ๆครับ VIP ผมว่าน่าจะมาครับวันนี้ ติดตามได้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีและกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ ขอให้ทุกคนรวยๆครับสวัสดีครับ